แซ่บไปเลยครับตำสายบัว อ่าผมใส่สิบ่ไหวแล้ว ครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวมื้อนี้เฮากะสิมามีโคกมาอีกแล้วนะครับก็สิมีรายการตำแน่นอนนะครับผมนี่ครับ มื้อนี้สิมาเป็นสายบัวเตรียมมาเรียบร้อยนะครับผมสายบัว แล้วครับผมเนาะ และก็สิมีนี่ครับเครื่องสายบัวก็สิมีกุ้งสดน้ำครับผมกุ้งสดนี่แช่ โซดาเรียบร้อยแล้วก็มามีปลาหมึกนิดหน่อยครับแล้วก็มี เห็ดหูหนูน้ำครับผม นี่ครับสิมาตำใส่กันนะครับเนาะ ลงมือ ครับผมเดี๋ยวสิมาลงมือตำกันเลยครับผม ใส่ไปแบบพริกหลายอยู่ครับ <laughs> เทโจกลงไปเลย เบิ่งส่งสิเผ็ดอีกแล้วคือเก่าเลย <laughs> ครับผมน้ำปลาร้าได้ครับ ใส่หลายจักหน่อยครับ สูตรนัวครับ <laughs> น้ำปลาครับบ่มีสูตรด้วยครับของผมกะเอาเด้อน้ำตาล เคี่ยวครับผมหรือว่าน้ำตาลปึกเลยครับผมเคี่ยวเองครับ มันจะหอมครับผม ใส่ลงไป หวานๆหน่อย ผงนัวจักหน่อยนะครับเนาะเดี๋ยวจะพูดมาครับ บักนาวครับผม มะนาวผมหั่นว่าเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> เขือเทศครับผม มะเขือเทศลงไป ใส่ลงไปเลยครับนี่ โอ้โห นี่ครับ <laughs> ใส่พระเอกลงไป เสร็จแล้วใส่ กุ้งลงไปเลยครับ ตำซีฟู้ด ใส่เห็ดลงไปจักหน่อยครับแนวมัก โอ้ ได้หอมแล้วครับ ได้กินปลาแดกมาแล้วครับผม เพิ่มสีสันครับผมผักใบเลื่อยครับ เพื่อความหอมน้ำครับ อืม หอมปลาแดกมาแล้ว ขอชิมก่อนนะครับ ได้ที่แล้วครับผม ตำหมึกสายของหนุ่มโสภณ เดี๋ยวมาเทกันเลยครับ โอ้หลายครับ เต็มโคกอัญญาเลย ครับผม โอ้มีหอดเห็ดหูหนู ครับ โอ้โห สมน้ำเที่ยงครับผม นี่ครับ เทลงไปเลยครับ เสียงขวดโคกมาอีกแล้ว มีเม็ดกระถินน้ำนะครับเนาะ มาห้อยครับห้อยหนามันครับ นี่ครับห้อยลงไปเลย ครับผมสวัสดีครับมาพอกับหนุ่มโสภณคนผู้ฮ่ายอีกคือเก่านะครับเนาะมื้อนี้พามากินตำส้มยามเที่ยงครับผมเป็นตำสายบัวกุ้งสดเนาะครับ ตำสายบัวกุ้งสดแล้วก็สิมีปลาหมึกหน่อยใส่น้ำครับแล้วก็ใส่เห็ดหูหนูน้ำครับโรยด้วย เม็ด ไอ้มะกะถิน <laughs> นะครับเนาะแซ่บๆนะกันครับมีข้าวปุ้น มีทูนครับเราเป็นทูนฮิรัญยทรัพย์ครับแต่ว่าเป็นทูนกินกับตำหยังก็แซ่บครับเนี่ย อืมเดี๋ยวไปกินแกงหยังก็แซ่บนะครับเนาะ แล้วก็มีผัก จักหน่อยเขียวๆแซ่บๆน้ำกันครับ ก่อนก่อนที่มารับชมก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามซอยหนุ่มโสภณคนผู้ฮ่ายนำแน่นะครับเนาะใกล้จะถึงพันซับแล้วครับ <laughs> เป็นกำลังใจให้กันนะครับเนาะ ครับมาลงมือกินกันครับนี่ครับข้าวปุ้นหนุ่มโสภณกับมี่คือกันครับ เดี๋ยวมากินกันครับแซ่บๆรสชาติจัดจ้านนี่ดีครับ อืมเพราะว่าผมใส่น้ำตาล เคี่ยวผมเคี่ยวเองเลยครับบ่ได้ทายให้เบิ่งตอนเคี่ยวนะครับเนาะ น้ำตาลปึกนะครับหรือว่าน้ำตาลปี๊บนะครับ ลงมือเลยครับผม แซ่บๆครับนี่ครับคำใหญ่ๆ อืม ตำส้มยามเที่ยงครับ <laughs> น้ำปลาร้านัวๆ อืม <laughs> ขอสดเอา <laughs> นั่นสิเขา อืม สุดยอดเลย ถ้าผมเป็นเด็กน้อย <coughs> เขาเจ้าตำแต่สายบัวซื้อกับแซ่บครับผม <laughs> ส่วนสมือนี่ พัฒนามาเป็นตำปลาหมึกตำ กุ้งสด <laughs> เขาเรียกตำน้ำปลาแดกกับแซ่บ มีหมกส้ม ตำหมักโม่เนี่ยสมัยเด็กนี่ <laughs> อืม ห่อนคือเรา ย่ำเที่ยงอยู่ห่อนห่อนคือเรา ขอโทษนะครับ กินน้ำห่อนเนี่ย ผมลืมครับ ผมเตรียมมาแล้ว ผักอีตู เนี่ยหมัก บดเห็นหางกุ้ง หอมหอม กินกับข้าวปุ้นเข้ากันครับผักอีตู ผมผมอร่อย ตำสายบัวอร่อยอร่อยครับ อืม เผ็ด โอ้ยเหงื่อแตก ขอโทษนะครับ เหงื่อแตกเหงื่อแตน เริ่มได้ที่ละ เริ่มเผ็ดได้ละ ได้ที่ละ ร้อน ขอใส่ซอสนะครับ ความเผ็ด ความเผ็ดกำลังมาเยือน อืมจะแนวเข้ากันครับ ฮ้อน เผ็ดหลายจนหัวสั้นซ่องร่องแล้วครับ อืม วานใส่บักพริกหน่อยอยู่ ว่าหน่อยว่าท่านเกือบเต็มถ้วย หืมเผ็ด เหงื่อแตกแล้ว ข้าวปุ้นกันจะห้อนท้อง เผ็ด อืม เบรกกันนะกินน้ำ อืม ตำเขานะจะตำเผ็ดปานนี้เด้อ บ่จำจักเทีย ทำน้ำอะไรกับเผ็ดปานนะ กุ้งตอนนี้ก็ หืม แซ่บไปเลยครับตำสายบัว อ่าผมใช้สิบ่ไหวแล้ว เผ็ดจัง อืม พระเจ้าช่วย ขอน้ำ เติมน้ำก่อน โอ้พระเจ้าช่วยเผ็ดอีหลี อืม โอ้ขันพี่น้องตำไงจะตำเผ็ดขึ้นนุ่มโสพน <laughs> มันเผ็ดโพด ว่าว่ามันใส่หน่อยๆนึง โอ้ยใกล้จะเบิดแล้ว เดี๋ยวหน่อยๆบงส้มเผ็ดโพด กินต้องไห่บ้าง อืมอืม อืม ไห่ได้บ้าง บ่ไหวเผ็ด คลิปนี้หนุ่มโสภณกันสิฝากไว้แล้วครับผมเพราะว่าเผ็ดอีหลี แซ่บอีหลีครับเดี๋ยวเศร้าเผ็ดแล้วสิมากินต่อไหม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่เก้านะครับเนาะเป็นกำลังใจให้กันต่อไป ให้หนุ่มโสภณมีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆนะครับเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้นำนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนำ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเนาะ คลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ เผ็ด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 